ย่อสวัสดีครับผมกลับมาสู่ reaction ของเกาหลีอีกหนึ่งวงนะครับ ซึ่งตอนนี้มีคนขอเข้ามาเยอะมากๆเลยก็คือวงรุ่นน้อง ไม่ใช่ใช่รุ่นน้องก็ไม่ได้มักเน่สุดของค่าย SM Entertainment นะครับ ที่เป็นฝั่ง Girl Group ตั้งแต่เดบิวต์ Red Velvet มาก็มีข่าวเรื่อง SM Rookie มาเยอะมากๆจนกว่าจะถึงตรงนี้ถูกไหมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แสดงว่ามันจะต้องรอกี่ปีวะ Red Velvet เดบิวต์ประมาณปี 14ป่ะ2014ก็คือ 6 ปีเนี่ยที่ไม่ได้เดย์เพราะระหว่างนั้นก็คือเป็น Red Velvet แล้วก็มาเป็น NCT ใช่ ซึ่ง NCT ก็คือมีประมาณ4ล้าน unit ได้นะฮะ นั่นแหละก็เลยประมาณว่าเออมันเหมือนมีการเดบิวต์ใหม่ให้เราตื่นเต้นตลอดเวลา แต่พอเนี้ยถ้าเป็นฝั่ง girl group จริงๆเนี่ย จริงๆผมค่อนข้างเป็นแฟนคลับ ฝั่ง girl group ของ SM พอสมควรตั้งแต่แบบโซนชีแดมาตั้งแต่ FX อะไรเงี้ยแล้วก็มาที่เป็น Red Velvet เงี้ยโอ้แต่พูดเรื่องเสียดาย FX อยู่เลยอ่ะ เออช่างมันเถอะ ถ้าใครตามรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ค่อยทัน FX ไงที่แบบสมัยก่อนเนี่ยลันลาอีดอเดชาโอ้โห สมัยนั้นคือเรื่องจริงๆ คือผมค่อนข้าง ตอนที่แบบ FX แบบเดบิวต์แล้ว comeback แรกๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่คาดหวังมาเลยว่าวิกตอเรียจะทำอะไรอีก เพราะว่าพี่วิกตอเรียคือแบบปิดมาก ถ้าเป็นรัฐท่าไอ้รัฐท่าวันบุญเจโดอาราชตะเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่าฉีกแข้งฉีกขาตอนนี้ที่มันดึงแบบข้างหลังใช่ไหม แล้วก็เตะขามากถ้ามาเป็นชู่ชู่เนี่ยวิทเลียตีลังกา ตลบหนึ่งสองตลบมาก ถ้ามาเป็นเพลงที่สามนู ABO อะไรก็มีอยู่ดีก็อยู่ดีก็เตะขาโป้งอะไรก็ไม่รู้เออรู้สึกว่ารอคอยความแปลกของเขาพอมา Red Velvet เนี่ย Red Velvet ก็เริ่มมา เขาเรียกว่า SM เริ่มเล่นกับช่องของ music มากขึ้นแบบมีทั้งแบบว่าป๊อปธรรมดา มี R&B มีเรเก้มีแบบเออมันมีหลายแบบรู้สึกว่าเริ่มมาพอมาเป็น aespa เนี่ย เท่าที่ได้ยินข่าวมาไม่รู้ถูกหรือผิดนะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่คือบอกว่าอย่างตัว main voice หรือ main vocal เนี่ยแทยอนกับ ชื่ออะไรวะเวนดี้เป็นคนเลือกเอง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่านี่เริ่มคาดหวังจากคนที่เป็น main voice แล้ว เพราะว่าอ่ะถ้าสองคนนี้เลือกก็เหมือนกับเป็น ensure เหมือนส่งคายตะขาบตั้งแต่แทยอนไล่มาเวน ต้องผ่านลูน่าก่อนแหละเออลูน่าแล้วก็มาเป็นเวนดี้แล้วก็คือมาเป็นคนนี้นะครับ ที่ได้ยินว่าชื่อหนิงหนิงใช่ไหมแล้วเราก็มาดูกันนะเพราะจริงๆผมเป็นคน main voice อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ Black Mamba ค่อนข้างคาดหวังหลายอย่าง เพราะน่าจะเป็นช่องนี้จริงๆที่เข้ามาคือSM ก็ AJYP คือ WIG มาแล้วที่ต่อจากทวายใช่ไหมแล้วก็จะมาดูว่าวงนี้นะครับจะมาใน gen นี้เราเป็นยังไงบ้างไป อุ้ยตกใจ อู้ อุ้ยสวยทุกคนเลยอ่ะ เออแต่ก็ความ SM Visual เนาะ
I'm addicted 끊임없이 말을 걸어주는 나의 aespa
ต่างจากความเดบิวต์วงอื่นๆเหมือนกันนะเนี่ย
다른 차원으로 이끌었지 난 세상 중심에
อู้ เนี่ยคนนี้หนิงหนิงใช่ไหม รู้สึกว่าเขาเล่น CG เยอะขึ้นเหมือนเขาบอกวงนี้จะเป็นวงที่แบบมีสมาชิกจริงกับ AI ใช่ไหม <gasps> คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ชอบความเล่มสีปลายผมอ่ะ
너의 유혹에 삼킨 건
เฮ้ยชอบมุมกล้องจังเลยอ่ะ คนนี้คาริน่าใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็น center ป่ะ ว้าว ว้าวเอ้ยแต่ว่านี่จะเป็นวงแรกของ SM ที่เป็น girl group แล้วใช้ backup เลยป่ะ เพราะอย่างเลเวลเดบิวต์ Happiness มาก็ไม่ได้มี backup อะไรอ่ะอู้ แล้วคอนเซ็ปต์ก็คือ strong ขึ้นมาเลยอ่ะ เอ้ยแต่ก็เก๋อยู่นะผมชอบ มันได้ไม่ซ้ำเดิมสักทีอ่ะ SM อ่ะ ถูเธอชอบซะ ว้า โฆษณาไอโฟนเหรอ ว้าอู้นี่หนิงหนิงเหรออู้พอผมยาวเออผมชอบผู้หญิงผมยาวอุ้ย เฮ้ยผมชอบท่าลงนี้จังเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะถ้าผ่านไปสัก5 ปีวงนี้เต้นท่านี้จะเป็นยังไงนะฮะ ยู อุ้ยเฮ้ย ชอบเมื่อกี้ตอนนี้มันตัดเฟดกลับมาแล้วลงอ่ะ โอ้ว้า เฮ้ยชอบเลย คือมันไม่ได้แบลเลยผมชอบคือแบบ feel เหมือนกับว่าอะไรนะที่เขาชอบล้อว่าหน้าคิตตี้หุ่นมาเวลอ่ะ คือหน้าทุกคนสวยแบบสวยแบลอ่ะแต่สวยแบบสวยอ่ะเออว่าแต่แบบมาทำแบบสาย strong เลยเออเจ๋งดีอ่ะชอบ ว้าว ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้คือเนื้อเสียงหนิงหนิงเขามีความแน่นอยู่ผมรู้สึกว่าเออก็คือ ฟังแล้วรู้เลยว่าแบบเป็นสแตมป์ตรา SM อ่ะ อู้ เฮ้ยได้อยู่สี่คนแบบเออ ยังไม่จบเหรอ อะไรอ่ะ อิว มันหนังไซไฟโอ้ มาเวลวะเนี่ย เนี่ยนะปกติค่ายอื่นเขามีแต่ intro ค่ายนี้เป็น outro ค่ายแทนเนี่ยเฮ้ยถ้าผมเจ๋งนะรู้สึกว่าเหมือนเขา ให้เดาคือตอนจบเนี่ยมันเป็น feel เหมือน สมาชิกที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นสมาชิก AI ป่ะ มันดู generate ขึ้นมาเหมือนพวก Terminator อะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยแต่ผมว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งดีเว้ยรู้สึกว่ามันแบบแม่งเท่ดีว่ะ ยอมยอมยอมนี่ยอมจริงว่าดีจริงได้เราไปดูกันอีกเพลงต่อไปเลยดีกว่านะครับยอมมาเจอกัน